นะคะ วันนี้มาเรียนขับรถกับเอ่อ ยู พี ดี ค่ะ ก็คือตอนแรกรู้จักที่เรียนนี้ผ่านจากพี่สาวค่ะ เพราะว่าพี่สาวแนะนำมาว่าที่นี่สอนดี แล้วก็คุณครูใจดีมากๆเลยค่ะ ก็เลยลองมาเรียน คือเราพอมีประสบการณ์ขับรถอยู่บ้างเล็กน้อยค่ะ แต่ว่ายังไม่ค่อยรู้เทคนิคแล้วก็ไม่คล่องค่ะ ทีนี้มาเรียนเราก็เรียนกับครูชื่อครูเจี๊ยบนะคะ ครูเจี๊ยบใจดีมากๆค่ะ แล้วก็ครูเจี๊ยบให้เทคนิคหลาย ๆ อย่างที่เราไม่เคยรู้ ให้เราได้ลองขับรถในเอ่อถนนจริง แล้วก็ทำให้เราได้ประสบการณ์แล้วก็ความรู้เยอะมากๆเลยค่ะ ส่วนเอ่อคุณครูคนอื่นๆนะคะ ทุกคนใจดีมากๆค่ะ แล้วก็เรียนที่นี่ชิลแล้วก็ไม่กดดันเลยค่ะ รู้สึกเป็นกันเองมากๆค่ะ แล้วก็วันนี้มาเอ่ออบรมห้า ห้าชั่วโมงนะคะ ก็รู้สึกว่าการอบรม ห้า ชั่วโมงเป็นอะไรที่ได้ความรู้เยอะมากๆเลยค่ะ แล้วก็เอ่อการสอบขับรถก็ไม่ไม่ไม่เครียดค่ะ ไม่กดดัน เพราะว่าคุณครูชิลกันมากๆเลยค่ะ ก็อยากจะให้เอ่ออยากจะเชิญชวนทุกคนนะคะ มาเรียนขับรถที่นี่ค่ะ แล้วก็ทุกคนจะได้ความรู้แล้วก็ประสบการณ์แน่นมากๆเลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ